สวัสดีครับ มีรถสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ทรงหรูแน่นอน ภายในสวยๆ ภายนอกเงาฉ่ำครับ ดำดุทรงนี้ รุ่นนี้นะครับกับ FD Civic นางฟ้านะครับ ปี 2008 นะครับ 1.8 Auto Airbag ABS นะครับ โทรเจรจานะครับ เบอร์อยู่นี่นะครับ ราคาสดนะครับ 249,000 บาทนะครับ ราคาผ่อนก็มีนะครับ 5,000 กว่าบาทโดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 5 ปีนะครับ รถอยู่ที่จตุจักรกทมนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ 190,000 กิโลเมตรโดยประมาณ ขัดเคลือบเงาฉ่ำไว้ให้แล้วครับ จัดทรงมาแล้วครับ เปลี่ยนล้อมาให้ใหม่ครับ เป็นล้อของ FB นะครับ ใครที่กำลังสนใจหาใช้งานนะครับ คันนี้ FD นางฟ้านะครับ สุดจัดสภาพสวยๆครับ ชมเช็คดูได้ครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ ปี 2008 นะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในส่วนของ FD นางฟ้านะครับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ มีคนที่ใช้งานจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เช็คมาทุกระบบนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ชมและเช็คดูได้นะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบค่าย Honda นะครับ FD นางฟ้าไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ อยู่จตุจักรกทมนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ การันตีโครงสร้างแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงินแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ สภาพนี้ราคานี้ชอบหรือไม่เช็คหรือเปล่านะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาได้ใน FD นางฟ้าคลับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ไมล์แท้นะครับ รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นี่ครับ ก็นำมาฝากนำมาให้เลือกนำมาให้ชมนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าใครหารถไม่เป็นเช็ครถไม่ได้ครับ เราเช็คและคัดสภาพมาให้แล้วครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมบวกกับความเข้าใจนะครับ รถมือ2นะครับ สภาพสวยๆก็ชมและศึกษาเพิ่มเติมนะครับ 1.8 ออโต้นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สีดำเงางามนะครับ ขับเคลือบมาให้เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่านำมาฝากนำมาเสนอ สมาชิกก็ชมชอบเช็คช็อปดูนะครับสำหรับผมชี้เป้าให้แล้วครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ABS กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้าครบสมบูรณ์ สวยๆแบบนี้นะครับ ใหม่แท้แน่นอนไม่มีโกหกไม่หมกไม่เม็ดนะครับ ชอบชมเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ หาไม่เป็นเช็คไม่ได้ ติดตามช่องนี้ไว้ครับ ผมจะคัดรถสวยๆเน้นคุณภาพมาฝากนะครับ ราคาก็หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมต้นทุนของพ่อค้าหรือเต็นท์ก็ไม่เท่ากันนะครับ ราคาอาจจะแปลกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ให้เน้นที่สภาพนะครับ ถ้ารถคันนั้นมันสวย มันเหมาะสมกับท่านนะครับ ใครจะขายก็ได้ครับ ราคานั้นท่านชอบท่านสนใจ ท่านจัดได้จัดนะครับ ราคาคุ้มกับไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับ บางทีราคาถูกก็เละเทะไปหมดนะครับ ฉะนั้นราคากลางๆ ราคาสวยๆ ก็ได้สภาพได้ รถที่ดีไปใช้งานกันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ เช็คมาทุกระบบแล้วครับ ชอบใช่ชมเช็คช็อปนะครับ ราคาสภาพบวกกัน ถ้าท่านพอใจจัดได้ก็จัดครับ จัดไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะครับ คันนี้รถสวยครับ ควรจัดนะครับ งามๆครับ จัดได้ต้องจัด